เฮ้แน่สวัสดีค่ะ พบกับเซลเพกแล้วนะคะ ที่กวางออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะพี่เอมีรถนะคะ เอส ยู วี ค่ะนี่เลยนะคะ น้องเป็นผู้ดีอังกฤษนะคะ แต่น้องอ่ะ เกิดที่จีนนั่นเองนะคะ รถสวยๆ แบบนี้นะคะ เจ้า MG ZS นะคะ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆนะคะ ไม่ถึง เจ็ดพัน ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างในจ้า นี่เลยนะคะจะพามาดูภายในบอกเลยนะคะ ว่าน้องเขาเรียบหรูนะคะ สีดำตัดน้ำตาลคอนโซลกว้างๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นไงล่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานง่าย ๆนะคะ เรียบหรูแบบว่าสไตล์แบบ บี เอ็ม น้องๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คอนโซลก็สวยกว้างขวางพวงมาลัยได้เป็น multifunction ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มาครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เอมาแจกโปรโมชั่นดีกว่านะคะว่าเอาไปสักเท่าไหร่ดีกันบ้างคะสวยไหมเรียบหรูแบบว่าสวยไฮโซมากๆเลยนะคะ ถามว่าคันนี้ติดจองหรือยังนะ อาจจะยังนะ โอเคค่ะ มารับโปรโมชั่นนะคะในส่วนของเจ้า MG คันนี้ไปนะคะ ก็ผ่อนเบาๆนะคะไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์เดินตัวเปล่ารับรถไปจ้า
Chance.